แฟนหนังเศร้าสิ้นอู๋เอียวฮั่นนักแสดงฮ่องกงชื่อดังจากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบสาม ปี เว็บไซต์ไดมซูมเดลี่รายงานว่าอู๋เอียวฮั่นหรือริชาร์ด อิงยิวฮอนนักแสดงชาวฮ่องกงชื่อดัง ซึ่งเป็นที่รู้จักจากบทบาทตลกในภาพยนตร์ฮ่องกงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบสาม ปี ข่าวการเสียชีวิตของเขาได้รับการยืนยันจากคนในครอบครัว โดยระบุว่าพวกเขาได้รับแจ้งจากแพทย์ว่าอาจถึงแก่กรรมเมื่อวานนี้ และพวกเขาถูกเรียกตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่ออำลาครั้งสุดท้าย ทางครอบครัวของได้สวดภาวนาให้เขา ก่อนที่เวลาต่อมาจะได้รับแจ้งจากแพทย์ว่า อดีตนักแสดงหัวใจหยุดเต้น เนื่องด้วยโรคไตวายและอาการแทรกซ้อนอื่นๆทีมแพทย์ได้ใช้เครื่องมือเพื่อพยายามยื้อชีวิต แต่สุดท้ายไม่เป็นผล อูเอียวฮั่นประสบความสำเร็จในอาชีพทางการแสดง ทั้งในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ โดยปรากฏตัวในภาพยนตร์กว่า แปดสิบ เรื่องจนถึงปัจจุบัน เขาเป็นที่รู้จักจากบทบาทตลก และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากงาน Hong Kong Film Award ถึงสองครั้ง จากภาพยนตร์เรื่อง Winner and Sinner และ Beyond the Sunset และมีโอกาสร่วมงานกับดาราชื่อดังมากมาย เช่น เฉินหลง มิเชลโย แอนดี้หลิว หลิวเต๋อหัว และเจ็ตลี